สวัสดีค่ะ ประชาชนชาวลาวก็จะทักกลับมาว่าสบายดี เนื้อหาในเรื่องนี้ชื่อว่าอุณหพลศาสตร์ เป็นวิชาที่ว่าด้วยความร้อน ซึ่งถ้าหากความร้อนนี้เกิดจากปฏิกิริยาเคมี เราจะเรียกว่าความร้อนจากปฏิกิริยาเคมี วิชานี้จะเป็นพื้นฐานที่นักศึกษาเกือบทุกสาขาจะไปเรียนต่อไปเรื่องการส่งถ่ายมวล หรือการส่งถ่ายความร้อน การส่งถ่ายพลังงานเป็นต้น เพราะถ้าหากว่าเข้าไปอยู่อุตสาหกรรม ความร้อนที่เกิดขึ้นนี้จะต้องมีการควบคุม ไม่ฉะนั้นอุตสาหกรรมก็จะระเบิดได้ สุดท้ายก็จะให้นักศึกษารู้จักค่าทางเทอร์โมไดนามิกอย่างน้อย 3 ค่าก็คือ Delta H Delta S และ Delta G ซึ่งค่า 3 อันนี้มีความสำคัญยังไง หรือมีความหมายยังไง เมื่อพร้อมแล้วตามมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เนื้อหาวิชาอุณหพลศาสตร์ หรือเทอร์โมไดนามิกส์ เป็นวิชาที่ว่าด้วยการถ่ายเทพลังงานและมวลสาร ความรู้พื้นฐานนี้ ปัจจุบันนำไปใช้แก้ปัญหาในชีวิตประจำวันมากมาย เช่น บ้านประหยัดพลังงาน หรือการใช้โคแพคกับเด็กที่เป็นไข้ การใช้ฟิล์มป้องกันความร้อนในรถ หรือแม้กระทั่งการออกแบบอุปกรณ์ เพื่อให้การถ่ายเทพลังงานมีประสิทธิภาพ เทอร์โมไดนามิกส์เป็นศาสตร์ที่ว่าด้วยความร้อนและกฎต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงรูปพลังงาน เช่น พลังงานความร้อน พลังงานกล และพลังงานไฟฟ้า พลังงานเหล่านี้จะเปลี่ยนจากชนิดหนึ่งไปเป็นอีกชนิดหนึ่งได้ ตามกฎการทรงพลังงาน เช่น พลังงานความร้อนจากไอน้ำในเครื่องจักรไอน้ำจะถูกเปลี่ยนไปเป็นพลังงานกล เพื่อให้รถไฟเคลื่อนที่ได้เป็นต้น หลักของเทอร์โมไดนามิกส์จะเกี่ยวข้องกับกฎ2ข้อคือกฎทรงมวลและกฎทรงพลังงาน กฎทรงมวลนี้เป็นวิชา ว่าด้วยเมื่อเขียนปฏิกิริยาแล้วจะต้องดูสมการเพื่อบอกว่าสารตั้งต้นมีอะตอมอะไรบ้างจำนวนเท่าไหร่ ผลิตภัณฑ์ก็จะมีจำนวนอะตอมนั้นเท่าๆกัน ส่วนกฎที่ 2 คือกฎทรงพลังงาน ว่าด้วยพลังงานไม่สูญหายแต่สามารถเปลี่ยนรูปได้ เช่น การเปลี่ยนพลังงานความร้อนไปเป็นพลังงานกล เป็นต้น นักเคมีจะศึกษาความร้อนของกระบวนการหรือปฏิกิริยาต่างๆ เมื่อได้มาแล้ว นักวิศวกรก็จะนำผลนี้ไปใช้ ดังนั้นหากไม่ทราบที่มาที่ไป การใช้ประโยชน์ หรือการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในโรงงานก็จะมีข้อจำกัด เมื่อกล่าวถึงพลังงาน คำจำกัดความของพลังงานคืออะไร พลังงานคือความสามารถในการทำงาน พลังงานที่เรามักจะรู้จักมาก่อนเบื้องต้นนี้ก็คือพลังงานจลน์กับพลังงานศักย์ พลังงานจลน์เป็นพลังงานที่เกิดจากวัตถุเคลื่อนที่ ส่วนพลังงานศักย์นั้นเป็นพลังงานที่ขึ้นอยู่กับตำแหน่งของวัตถุ เราก็จะมารู้จักพลังงานอีกชนิดหนึ่ง เราเรียกว่าพลังงานเคมี เป็นพลังงานที่สะสมอยู่ในหน่วยโครงสร้างของสารเคมี ตัวอย่างเช่น เหมือนในตัวเรานี้ มีพลังงานสะสมอยู่ รอวันนำออกมาใช้ เช่น การเดิน การวิ่ง เป็นต้น ก่อนเข้าสู่รายละเอียดจะขอทำความเข้าใจระหว่างพลังงานความร้อนกับความร้อน ปฏิกิริยาเคมีนั้นมักจะเกี่ยวข้องกับพลังงานความร้อน ซึ่งเป็นพลังงานที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่แบบสุ่มของอะตอมและโมเลกุล พลังงานความร้อนไม่ใช่เป็นการถ่ายเท แต่ความร้อนที่เราสัมผัสได้ เพราะเป็นพลังงานความร้อนที่ถ่ายเทระหว่างวัสดุสองชิ้น ที่มีอุณหภูมิต่างกัน เช่น น้ำร้อนมีพลังงานค่าหนึ่ง ส่วนน้ำเย็นก็จะมีพลังงานความร้อนอีกค่าหนึ่ง เมื่อนำพลังงานความร้อนนี้มาผสมกันก็จะเกิดถ่ายเทพลังงาน และเกิดเป็นการเปลี่ยนแปลงความร้อน สิ่งที่เรารู้ว่ามีการถ่ายเทพลังงานความร้อนก็คือการวัดอุณหภูมินั่นเอง ความร้อนที่วัดได้อาจจะเป็นการดูดความร้อนหรือคายความร้อน ซึ่งหมายถึงอุณหภูมิของสารจะลดลงหรือสูงขึ้นนั่นเอง ดังนั้นจึงต้องมีคำนิยามเพื่อตรวจสอบว่าวัตถุใดดูดความร้อนและวัตถุใดคายความร้อน นั่นคือนิยามของระบบกับสิ่งแวดล้อมนั่นเอง ระบบคือสิ่งที่เราสนใจ ส่วนสิ่งแวดล้อมก็คือสิ่งที่อยู่รอบๆระบบนั้น เมื่อมีอะไรเกิดขึ้นกับระบบ เช่น ระบบภายในร่างกายของเด็กที่เป็นไข้ จะคายความร้อนออกมาสู่สิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมสัมผัสได้ที่ตัวเด็กว่าผิวเด็กมีความร้อนสูงกว่าคนปกติ หรืออาจใช้เทอร์โมมิเตอร์วัดก็ได้ ระบบนั้นจะเป็นระบบเปิด ระบบปิด หรือระบบโดดเดี่ยวก็ได้ ในกรณีที่เป็นระบบโดดเดี่ยว จะเป็นระบบที่มีฉนวนหุ้ม ไม่ให้ทั้งมวลและพลังงานถ่ายเทมายังสิ่งแวดล้อม ดังนั้นผู้สังเกตการณ์ซึ่งอยู่ที่สิ่งแวดล้อมก็จะไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงใดๆ ส่วนระบบปิดนี้จะมีฝาปิดอยู่ แสดงว่าไม่อนุญาตให้มวลสารถ่ายเทได้ แต่อนุญาตให้ความร้อนหรือพลังงานถ่ายเทออกมาได้ และในระบบเปิดนี้ก็จะสามารถวัดได้ทั้งพลังงานและมวลสารที่หายไป อีกนิยามหนึ่ง ซึ่งเป็นนิยามที่ให้เกิดความง่ายในการคำนวณหรือการวิเคราะห์ก็คือฟังก์ชันสภาวะ หรือตัวแปรของสภาวะ เป็นปริมาณที่ใช้บอกสภาวะของระบบ เช่น พลังงาน ความดัน ปริมาตร และอุณหภูมิ อีกนัยหนึ่งก็คือสมบัติของระบบนั่นเอง สมบัติที่เป็นฟังก์ชันสภาวะจะมีลักษณะพิเศษคือ การเปลี่ยนแปลงขึ้นอยู่กับสภาวะเริ่มต้นและสภาวะสุดท้ายเท่านั้น เช่น การเดินลงเขา จากยอดเขานี้ก็ถือว่ามีพลังงานเป็น E1 เมื่อลงมาสู่พื้นดินก็จะมีพลังงานเป็น E2 พลังงานเป็นฟังก์ชันสภาวะ ซึ่งไม่ขึ้นอยู่กับทิศทางว่าจะเป็นทิศทางเดินลงเขาโดยตรงหรือค่อยๆเดินผ่านเขาไปทีละลูกทีละลูก แต่จะขึ้นอยู่กับจุดเริ่มต้นและจุดสุดท้ายเท่านั้น ดังนั้นพลังงานที่ใช้ทั้งหมดก็จะเป็น E สุดท้ายก็คือ E 2ลบ E 1ในทางคณิตศาสตร์จะใช้สามเหลี่ยม ซึ่งแสดงถึงการเปลี่ยนแปลงระหว่างจุดเริ่มต้นกับจุดสุดท้าย หรืออาจจะนำเสนอในรูปของอินทิเกรตเพื่อหาค่าสมบัติจากจุดเริ่มต้นไปยังจุดสุดท้าย ด้วยเหตุนี้ในหลักสูตรวิทยาศาสตร์หรือวิศวกรรม จึงต้องมีการเรียนการสอนเรื่อง Differential Equation และ Integrate หัวข้อต่อไปจะเป็นการคำนวณหรือการใช้ประโยชน์จากความร้อนของปฏิกิริยา ภาษาอังกฤษเรียกว่า thermochemistry ปฏิกิริยาเคมีมักจะทำที่ความดันคงที่ ดังนั้นความร้อนของปฏิกิริยาจึงเขียนเป็น Q แล้วก็ห้อย P ไว้แสดงถึงความร้อนที่ความดันคงที่ เรามักจะใช้ค่าที่เรียกว่า enthalpy สัญลักษณ์เป็น H และค่าความร้อนหรือ enthalpy ตัวนี้จะอยู่ในรูปของ enthalpy change ก็คือการเปลี่ยนแปลงทางความร้อนได้เป็น delta H ออกมา หากเป็นปฏิกิริยาของการเกิดเราจะเรียกว่า heat of formation ใช้ตัว F มาจาก formation หรือในการละลายเราก็จะเรียกว่า heat of solution หรือความร้อนการเกิดเป็นสารละลาย หรือ heat of combustion ก็จะหมายถึงความร้อนจากการเผาไหม้เป็นต้น ตัวอย่างสมการเคมีแล้วเกิดเป็นความร้อน ได้แก่ น้ำแข็งหลอมเหลวเป็นน้ำที่อุณหภูมิ 0 องศา และความดัน 1 บรรยากาศ สิ่งที่สนใจหรือระบบในที่นี้ก็จะหมายถึงน้ำแข็ง สมการที่ดุลแล้ว จะบอกว่าน้ำแข็ง 1 โมลนี้จะดูดกลืนความร้อน 6.01 กิโลจูล เพื่อหลอมเหลวให้เป็นน้ำ ดังนั้นปฏิกิริยาการหลอมเหลว หรือ heat of fusion นี้จึงเป็นปฏิกิริยาดูดความร้อน เพราะน้ำแข็งดูดความร้อนจากสิ่งแวดล้อม เพื่อนำความร้อนนี้ไปเปลี่ยนสถานะจากสถานะของแข็งให้เป็นสถานะของเหลวทำให้สิ่งแวดล้อมมีอุณหภูมิลดลง เราในฐานะที่เป็นผู้สังเกตสิ่งแวดล้อม เมื่อนำมือไปสัมผัสแก้วน้ำแข็ง เราก็จะรู้สึกเย็นนั่นเอง สมการต่อไปคือ สมการการเผาไหม้แก๊สมีเทน ปฏิกิริยาหรือสมการที่ดุลแล้ว บอกเราว่าแก๊สมีเทน 1 โมล เมื่อมาทำปฏิกิริยากับออกซิเจน ซึ่งต้องใช้ออกซิเจน 2 โมล ที่สภาวะมาตรฐานก็คือที่อุณหภูมิ 25 องศาเซลเซียส และความดัน 1 บรรยากาศ จะมีการเปลี่ยนแปลงของเอนทาลปีเท่ากับ 890.4 กิโลจูล และมีเครื่องหมายลบนี้แสดงว่าปฏิกิริยานี้เป็นปฏิกิริยาคายความร้อนให้กับสิ่งแวดล้อม ด้วยเหตุนี้เราจึงรู้สึกร้อน เพราะเราสังเกตการอยู่ที่สิ่งแวดล้อมนั่นเอง ในเรื่องการเผาไหม้แล้วเกิดความร้อนที่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ พบว่าหากนำคาร์บอนซึ่งก็คือถ่านหินนั่นเอง มาเผา พบว่าได้พลังงานความร้อนที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้เท่ากับ 393 กิโลจูล แต่หากนำแก๊สมีเทนซึ่งมีคาร์บอน 1 ตัวเช่นเดียวกัน มาเผาพบว่าให้พลังงานมากขึ้นเป็น 802 กิโลจูล ด้วยเหตุนี้จึงไม่แปลกใจว่าทำไมจึงนิยมนำแก๊สมีเทนมาทำเป็นเชื้อเพลิงแทนถ่านหิน และยิ่งเชื้อเพลิงนั้นมีจำนวนคาร์บอนมากขึ้นมากขึ้น ก็จะให้พลังงานมากขึ้นด้วยเช่นกัน ด้วยเหตุนี้จึงนิยมใช้น้ำมันเบนซินกับเครื่องยนต์ที่ต้องบรรทุกของหนัก เพราะต้องการพลังงานสูงนั่นเอง อย่างไรก็ตามเมื่อเชื้อเพลิงมีจำนวนคาร์บอนมากขึ้น คาร์บอนไดออกไซด์ที่ ออกมาจะออกมาสู่สิ่งแวดล้อม ก็มีมากขึ้นด้วย ก่อให้เกิดโลกร้อน แต่ในที่สุดทางเลือกก็จะมีข้อจำกัดบ้าง ประเทศหนาวมีข้อจำกัดในการนำไม้มาเป็นเชื้อเพลิง เขาก็จะเลือกไม้ที่ให้พลังงานสูง และตัดเฉพาะส่วนที่ไม่เกิดประโยชน์ต่อป่าไม้ เช่นกิ่งหัก หรือการตัดกิ่งออกเพื่อป้องกันการไหม้ของป่า แล้วมาทำอัดเป็นเม็ด เพื่อใช้เผาไหม้ให้ความร้อนในบ้าน เรียกว่าเชื้อเพลิงอัดแท่ง ปัจจุบันมีแนวคิดที่จะนำขยะชุมชน มาใช้เป็นเชื้อเพลิงเช่นกันถึงแม้จะให้พลังงานน้อยกว่า ตารางนี้แสดงค่าความร้อนของการเกิด ของสารที่สภาวะมาตรฐาน จะเห็นว่าธาตุที่เกิดเองในธรรมชาติ จะมีความร้อนของการเกิดเป็นศูนย์เสมอ แต่เมื่อนำธาตุเหล่านี้มาทำให้เกิดเป็นสารประกอบ ก็จะมีความร้อนเข้ามาเกี่ยวข้องในการเกิดสารประกอบนั้นๆ เช่น การเกิดคาร์บอนมอนอกไซด์ จะ มีพลังงานคายออกสู่สิ่งแวดล้อมเท่ากับ 110 กิโลจูลต่อโมล หรือแก๊สไฮโดรเจนนี้ ซึ่งเป็นแก๊สในธรรมชาติเพราะฉะนั้นความร้อนการเกิดมีค่าเท่ากับ 0 แต่หากว่าเราแยก โมเลกุลนี้ออกเป็นไฮโดรเจนอะตอม เราพบว่าเราจะต้องใช้พลังงานเข้าไปทำลายพันธะตัวนี้เท่ากับ 218 กิโลจูลต่อโมล Heat of Formation ของสารที่พบในโลกนี้ นักวิทยาศาสตร์หรือนักเคมีได้หามาให้แล้วเรียบร้อย ต่อไปก็จะ นำ ค่าเหล่านี้ไปใช้ประโยชน์ เช่น Heat of Formation ของคาร์บอนมอนอกไซด์เท่ากับลบ 110.5 กิโลจูลต่อโมลนี้ หมายความว่าอย่างไร หมายความว่าเมื่อนำคาร์บอนซึ่งมีสถานะเป็นของแข็งมาทำปฏิกิริยากับออกซิเจนจำนวนครึ่งโมลนี้ จะมีเกิดเป็นคาร์บอนมอนอกไซด์และคายพลังงานออกมาเท่ากับ 110.5 กิโลจูล สมการนี้เป็นสมการที่ดุลแล้วบอกว่าในการเกิดคาร์บอนมอนอกไซด์ 1 โมลก็เท่ากับเท่านี้ เพราะฉะนั้นโดยทั่วไปแล้ว Delta H นี้จะมีหน่วยเป็นกิโลจูลต่อโมล การเกิดเป็นฟอร์มิกแอซิดจากแก๊ส ไฮโดรเจน ออกซิเจน กับคาร์บอนรวมตัวกัน ได้เอนทาลปีของการเกิดมีค่าเท่ากับ 379 ปฏิกิริยานี้เป็นปฏิกิริยาคายความร้อน ดังนั้นถ้าหากว่าเราจะนำ enthalpy of formation ไปใช้ประโยชน์ เราก็จะใช้จากสมการนี้ว่าเราสามารถหา enthalpy ของปฏิกิริยาได้ โดยใช้สูตรนี้มีค่าเท่ากับผลรวมของ enthalpy การเกิดของผลิตภัณฑ์ คูณด้วยสัมประสิทธิ์บอกจำนวนโมล ลบด้วยผลรวมของ enthalpy ของสารตั้งต้น คูณด้วยสัมประสิทธิ์บอกจำนวนโมลนั้น ดังนั้นก่อนที่จะใช้สมการนี้ เราต้องทราบว่าสมการที่เราสนใจเป็นอะไร สารตั้งต้น และผลิตภัณฑ์เป็นอะไร นอกจากนี้เราต้องดูสมการก่อนเพื่อให้มวลต่างๆเป็นไปตามกฎของ กฎทรงมวล ตัวอย่างเช่น จงคำนวณ Delta H ของปฏิกิริยาก็คือ formic acid สลายตัวได้เป็นแก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์กับน้ำซึ่งอยู่ในสภาวะของเหลว Delta H ที่เขียนมานี้เป็นเลขศูนย์ข้างบนแสดงว่าต้องการให้คำนวณที่สภาวะมาตรฐาน สภาวะมาตรฐานในที่นี้ก็คืออุณหภูมิ 25 องศาซีและความดัน 1 บรรยากาศ ตารางที่ให้มาจะเห็นว่ามันสอดคล้องกับ ทั้งสารตั้งต้นและสารผลิตภัณฑ์ ดังนั้นจึงแทนค่าลงไปในสูตรได้เลย Summation ของ Product ก็ต้องเป็น ก่อนอื่นต้องดูก่อนว่าสมการนี้ดุลหรือยัง ไฮโดรเจนทางซ้ายมี 2 ตัวทางขวาก็มี 2 ตัว คาร์บอนทางซ้ายมี 1 ตัวทางขวาก็มี 1 ตัว ออกซิเจนทางซ้ายมี 2 ตัวทางขวาก็มี 2 ตัว เพราะฉะนั้นสมการนี้ดุลแล้ว เมื่อสมการดุลแล้วแทนค่าลงไป เราก็จะได้เป็น enthalpy การเกิดคาร์บอนมอนอกไซด์ บวกกับ enthalpy การเกิดของน้ำ ลบด้วย enthalpy การเกิด ของฟอร์มิก น้ำในที่นี้เป็นของเหลว เพราะฉะนั้นเวลาจะใช้ต้องดูดีๆ แทนค่าลงไป enthalpy การเกิดคาร์บอนมอนอกไซด์เท่ากับลบ111 กิโลจูล บวกด้วย enthalpy การเกิดน้ำในลักษณะ liquid ก็คือ ลบ285 กิโลจูล ลบด้วย enthalpy การเกิด ฟอร์มิกก็คือลบ379 เท่ากับลบ379 กิโลจูล หน่วยที่ได้ก็จะมีหน่วยเป็นกิโลจูล เท่ากับลบ111 ลบ285 บวกด้วย 379 ใช้เครื่องคิดเลขคำนวณเราก็จะได้คำตอบว่ามีค่าปฏิกิริยานี้มีความร้อนเกิดขึ้น เท่านี้กิโลจูล ถ้าเครื่องหมายเป็นบวกแสดงว่าปฏิกิริยานี้เป็นปฏิกิริยาดูดความร้อน ถ้าเครื่องหมายเป็นลบก็จะเป็นปฏิกิริยาคายความร้อน